อาจารย์ทอมอาจารย์นิก เป็นการแข่งขันที่ใสบริสุทธิ์ไม่ต้องกลัวว่า มีการโกงเพราะเราจะตัดสิน เป็นสามรอบนะครับไม่ได้ว่าตัดสินแป๊บเดียวเอาเลยจะคัดกรองคนที่ได้ที่หนึ่งจริงๆนะครับเพื่อไม่ให้เป็น
สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ เข้าสู่การแข่งขัน The Hair Stylist International สองพันยี่สิบ ค่ะ เราจัดขึ้นเป็นปีที่สามซีซั่นสามแล้วด้วย ได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็การแข่งขันอย่างที่ท่านอาจารย์สถาพรบอกไปว่าไม่ต้องตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันหลายๆท่านเนี่ยตื่นเต้นกันแล้ว เตรียมพร้อมทำให้สุดฝีมือค่ะมีถึงสามประเภทด้วยกัน
กิจกรรมหนึ่งที่จะยกระดับหารายได้เข้าจังหวัดเรานะเราต้องช่วยกันหารายได้เข้าจังหวัดปทุมธานีนะเพื่อให้เศรษฐกิจจะดีได้ต้องมีรายได้เข้าจังหวัด โอเคนะครับขอให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้ได้เป็นด้วยความเรียบร้อยสมตามเจตนารมณ์
ก็คือเหมือนเปรียบเสมือนในมือช่าง ทั่วประเทศหรือทั่วโลกนะครับอ่าแล้วก็ ยี่ห้อเนี้ยทุกคนต้องรู้จักนะครับ ยี่ห้อวอนมันเป็นเขาเรียกว่า
เอาได้ พ่อวาดรูปเป็นไหม
เป็น
แล้วเราอ่ะ
ได้ สไนครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสี่
ชอบไหมอาชีพตัดผม
ชอบ
อยากเป็น
ได้
ในประเทศไทยเนี่ยใครเก่งที่สุด
ก็
คุณคิดคนเดียว พี่ไปถามลูกเขาอะ นี่อาจารย์มีแบบด้วยเหรอ
รำร้อง ต้องการ ใจ ถึงตอนนั้นฉันคงเศร้าใจ บางทีอาจ
นาทีเท่านั้น ไปไปไป Everybody say, we will, we will rock you. Silence! ตื่นกันหรือยัง We will. เป็นสนาของคุณครับเราชื่อฮิวครับผม เราเป็นแนวร็อกในท่านไทยสากลนะฮะ ผมคิดว่าแนวพวกเราน่าจะเหมาะกับงานนี้ครับผม ขอดูมือทุกคนหน่อยแล้ว ว้าว Everybody say, we will, we will rock you.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ภายในงาน The สวัสดีค่ะ
Silence! ตื่นกันหรือยัง We will. เป็นสนาของคุณครับเราชื่อฮิวครับผม เราเป็นแนวร็อกในท่านไทยสากลนะฮะ ผมคิดว่าแนวพวกเราน่าจะเหมาะกับงานนี้ครับผม ขอดูมือทุกคนหน่อยแล้ว ว้าว
สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ภายในงาน The
ให้ดูสิ